ก็หลายๆฝ่ายนะก็แต่ที่น่าสนใจคือทองคำแล้วก็ดูจากเม็ดเงินที่เข้ามา ที่เทรดกันณปัจจุบันเนี่ยมันมากถึงเกิน 50% ของ GDP เพราะนั้นเนี่ยโอ้ก็สูงนะก็อาจจะด้วยปริมาณด้วยแล้วก็ที่สำคัญราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะ ตรงนี้แหละอาจจะเป็นตัวหนึ่งหรือเปล่าในแง่ของทำให้ค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะครับแล้วก็ไอ้ส่วนอื่นๆเนี่ยแบงก์ชาติก็ทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่ามันมีเงื่อนไขที่ไปผูกไว้กับสหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะจะเข้าไปตรึงหรือจะเข้าไป พยุงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่ในข้อจำกัดตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับ
มันก็เป็นเหตุผลที่ฟังได้
ครับ
นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่สอดคล้องกับการคาดการณ์เกี่ยวกับปัญหาเรื่องของค่าเงินบาทก่อนหน้านี้ จากหลายส่วน
ครับ
นะครับอันนี้อาจจะต้องแยกนิดหนึ่งว่าเงินที่ท่านบอกว่าเข้ามาในตลาดตราสารหนี้หรือตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
ครับ
ผมว่าอาจจะต้องตัดตลาดหลักทรัพย์ออกไป
เออ
เพราะถ้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะหมายถึงหุ้น
อ๋อใช่ใช่นะครับ
นะแต่ท่านเองคงจะหมายถึงภาพรวมว่ามันเข้ามาในตราสารหนี้
อ่าใช่ครับ
นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเพราะตราสารทุนเนี่ยเงินฝรั่งมันไหลออกก็คือฝรั่งขายหุ้นอย่างที่เราเห็นกันแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมถ้าไปดูตลาดบอนด์เนี่ยเงินฝรั่งนี่ทะลักเข้ามามหาศาลเลยนะ
อืม ใช่ เห็นตัวเลขอยู่ประมาณสัก7-8หมื่นล้านเลยนะ
โอ้ซื้อสุทธิเป็นว่าเล่นเลย
<laughs> เออใช่ครับ
นะฮะตรงนี้เองมันก็ทำให้ความต้องการเงินบาทเนี่ยมันมีสูง
อืม
แน่นอนพอ demand มันสูงใช่ไหมฮะ
ครับ
pricing มันก็ต้องขยับขึ้นอันนั้นก็เป็นไปตามหลักของ
อา
demand supply ธปท.ล่าสุดนี้ก็มีความเคลื่อนไหว
ครับ
ในแง่ของ การกำกับดูแล นะฮะการตรวจสอบ พวกบัญชีเทรดทอง
อาใช่
แล้วก็เงินเทา
อาใช่
นะฮะ
ครับ
หรือว่าพวกคริปโตเคอเรนซีบางส่วน
อาใช่แล้วนะครับก็งานนี้ก็เปิดเผยโดยทางคุณวิทัยรัตนากรนะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็มีการเปิดเผยว่าขณะนี้นะครับ แบงก์ชาติหรือว่าธปท.เองก็ได้หารือร่วมกับกระทรวงการคลังนะครับเพื่อยกระดับการกำกับดูแลธุรกิจร้านทองและก็การซื้อขายทองคำผ่านแอปพลิเคชันนะครับหลังจากพบว่าธุรกรรมการซื้อขายทองคำล่วงหน้าในรูปแบบ Paper Trade นะครับของผู้ประกอบการรายใหญ่เพียงแค่ 3-4 รายเนี่ยแต่ว่ามีมูลค่าสูงถึงราว 50% ของ GDP ประเทศเลยนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบต่อค่าเงินบาทอย่างมีนัยสำคัญรวมทั้งขอให้ธนาคารพาณิชย์นะครับดำเนินการตรวจสอบเอกสารและแสดงแหล่งที่มาให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็มุ่งเน้นไปที่ ดูแล้วเนี่ย ท่านผู้ว่าบอกว่าเนี่ยแค่ 3-4 รายนะที่เทรดกันตัวนี้ มูลค่าการเทรดการซื้อขายทองเนี่ย 50% ของ GDP เลยนะมากกว่า 50% ของ GDP บ้านเราเลยนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงนะครับว่าทั้งนี้ค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมามากนั้นนะทางแบงก์ชาติเองก็ยังคงเข้าไปดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ต้องเข้าใจว่า มี 2-3 ปัจจัยนะที่เข้ามา กระทบอันนี้ของค่าเงินบาทนะครับก็ได้แก่ปัจจัยพื้นฐานนะครับหรือว่า fundamental นะครับอาทิเช่นค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าประมาณสัก 10% ในช่วงปีนี้ซึ่งก็มีผลต่อทุกประเทศที่แตกต่างกันไป ส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องของดุลบัญชีเดินสะพัดที่เป็นบวกมากกว่าปกติ แม้ว่าช่วงนี้อาจจะชะลอตัวลงนะครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นบวกอยู่ทั้งจากกระแสเงินทุนหรือว่าโฟลว์นะครับ แล้วก็ยอดดุลการค้า ซึ่งก็เป็นส่วนที่ควบคุมได้ยากนะครับ ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของกระแสเงินทุนต่างชาตินะครับที่เข้ามาลงทุนในตราสารหนี้หรือตลาดหลักทรัพย์เนี่ยค่อนข้างมาก และเป็นการลงทุนในตราสารหนี้ระยะยาว อย่างไรก็ดีนะครับ แม้จะสามารถใช้มาตรการทางภาษีได้ แต่จะกระทบกับตลาดหุ้นเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ดังนั้นมาตรการจึงจะต้องมีเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ขณะเดียวกันฮะกระแสเงินทุนที่ไหลเข้ามานะครับในทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับทองคำซึ่งราคาทองคำเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นไปมากพอสมควรแล้วนะครับ
ก็เรียกได้ว่านี่ก็น่าจะเป็นการออกมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินนะฮะซึ่งก็สืบเนื่องมาจากการเข้ามา
ครับ
ตรวจสอบควบคุมนะฮะดูแลอย่างเข้มงวดมากขึ้นในส่วนของการทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับทองคำแล้วก็คริปโตเคอเรนซี
อ่า ครับ
นะซึ่งก็เป็นคอมเมนต์ แรกๆนะฮะที่มาจากทางผู้ว่าแบงก์ชาติเกี่ยวกับค่าเงินบาทตรงนี้
ครับ
ก็เอาละ
อือฮึ
มันก็เป็นเหตุผลที่ฟังได้
ครับ
นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่สอดคล้องกับการคาดการณ์เกี่ยวกับปัญหาเรื่องของค่าเงินบาทก่อนหน้านี้ จากหลายส่วน
ครับ
นะครับอันนี้อาจจะต้องแยกนิดหนึ่งว่าเงินที่ท่านบอกว่าเข้ามาในตลาดตราสารหนี้หรือตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
ครับ
ผมว่าอาจจะต้องตัดตลาดหลักทรัพย์ออกไป
เออ
เพราะถ้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะหมายถึงหุ้น
อ๋อใช่ๆนะครับ
นะแต่ท่านเองคงจะหมายถึงภาพรวมว่ามันเข้ามาในตราสารหนี้
อาใช่ครับ
นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเพราะตราสารทุนเนี่ยเงินฝรั่งมันไหลออกก็คือฝรั่งขายหุ้นอย่างที่เราเห็นกันแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมถ้าไปดูตลาดบอนด์เนี่ยเงินฝรั่งนี่ทะลักเข้ามามหาศาลเลยนะ
อืม ใช่ เห็นตัวเลขอยู่ประมาณสัก7-8หมื่นล้านเลยนะ
โอ้ซื้อสุทธิเป็นว่าเล่นเลย
<chuckles> เออใช่ครับ
นะฮะตรงนี้เองมันก็ทำให้ความต้องการเงินบาทเนี่ยมันมีสูง
อืม
แน่นอนพอ demand มันสูงใช่ไหมฮะ
ครับ
pricing มันก็ต้องขยับขึ้นอันนั้นก็เป็นไปตามหลักของ
อา
demand supply
ครับ
อ้าวก็ว่ากันไป ขณะเดียวกันเนี่ยท่านพูดถึงสกุลเงินดิจิทัลนะครับหรือว่าคริปโตเคอเรนซี ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะฮะที่ต้องมีการดูแลโดยสำนักงานกลต.มีข้อจำกัดในการดูแลเรื่องนี้สิ่งที่ต้องการเนี่ยคือการนำกฎหมาย ที่เรียกว่า Travel Rule มาปรับใช้ จึงต้องอาศัยกฎหมายของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินก็คือปปง. เพื่อให้เห็นว่าเงินคริปโตนะฮะอย่าง USDT ยกตัวอย่างกรณีของ USDT นะมีแหล่งที่มาหรือว่าต้นทางจากไหน เพื่อแยกแยะว่าเป็นเงินเทาเงินดีหรือเงินไม่พึงประสงค์อย่างไร
อืม
โดยแบงก์ชาติเองเนี่ย ก็มีข้อจำกัดนะฮะสำคัญคือข้อตกลงที่ทำไว้กับรัฐบาลสหรัฐเมื่อ10 ปีที่แล้ว แล้วก็ในยุคของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะฮะที่ว่าแบงก์ชาติไม่สามารถเข้าไปแทรกแซง ค่าเงินในลักษณะตรึงค่าเงิน หรือทำให้ทิศทางของค่าเงินเปลี่ยนไปได้แต่ ยกตัวอย่างธุรกิจทองคำเนี่ยมันจะต้องมีคนควบคุม
ครับ
โดยการทำ FX ของทองคำนะฮะต้องมีการตรวจสอบทันทีแล้วก็ต้องมีการป้องปราบ จึงได้มีการขออำนาจนะฮะ แล้วก็ มีการขออำนาจแล้วก็ต้องมีการบังคับใช้ตรงนี้อย่างสุดความสามารถ โดยที่ ท่านผู้ว่าแบงก์ชาตินี่ก็ระบุว่าเราเนี่ยยังมีความเสรี เรื่องการนำเงินดอลลาร์เข้ามานะครับแต่ก็ต้องมีการตรวจสอบดูเอกสารที่มาที่ไปกันให้ เรียกว่ากวดขันกันอย่างเต็มที่ซึ่ง แน่นอนว่าเงินเนี่ยมันมาจากหลายช่องทางดังนั้นจึงต้องมีการร่วมมือกับหลากหลายหน่วยงาน
นะครับมันก็เป็นมุมของแบงก์ชาติก็มี2เรื่องใหญ่ๆก็คือเรื่องของเนี่ยฮะเงินบาทที่แข็งค่าแล้วก็เรื่องของการเทรดทองคำแล้วก็นำไปถึงเรื่องของเงินเทาต่างๆที่มาในรูปแบบของคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับ ก็ในมุมของแบงก์ชาติก็ถือว่าก็หลายๆฝ่ายนะก็แต่ที่น่าสนใจคือทองคำแล้วก็ดูจากเม็ดเงินที่เข้ามา ที่เทรดกันณปัจจุบันเนี่ยมันมากถึงเกิน 50% ของ GDP เพราะนั้นเนี่ยโอ้ก็สูงนะก็อาจจะด้วยปริมาณด้วยแล้วก็ที่สำคัญราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะตรงนี้แหละอาจจะเป็นตัวหนึ่งหรือเปล่าในแง่ของทำให้ค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะครับแล้วก็ไอ้ส่วนอื่นๆเนี่ยแบงก์ชาติก็ทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่ามันมีเงื่อนไขที่ไปผูกไว้กับสหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะจะเข้าไปตรึงหรือจะเข้าไป พยุงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะอยู่ในข้อจำกัดตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับ